ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะกับ The Best Channel อีกแล้ว ก็ จะไม่ได้มาสอนอะไรก็แค่แบบ อยากมีคนคุยด้วยนะ
เฮียด็อกเตอร์โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ค่ะ คือหนูอยากจะ
กูเล่นฮอนไม่ได้เฮียเมื่อคืน มันอัพ
เล่น PB คลายเครียดซะหน่อยนะ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวรับรองว่า <laughs> เป็นไก่ให้เขายิงแน่นอน
เอากับผู้ว่ามึง
เดี๋ยวนี้ PB โหลดช้านะเพราะว่า เซิร์ฟเยอะเนาะเข้าใจ
เข้าไปด้วยเลยนะ
นะ
ใช่ไหมอยู่นี่เสียง มันก็ตามลงมา
ก็เป็นคนที่แบบว่าชอบคุยคนเดียวก็ เหมือนเป็นคนไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยนานจังเลยอ่ะ นานนะเนี่ย <laughs> กว่าจะเสร็จก็พอดีแหละ หลุดบ้างแล้วบ้าง เข้ามาแล้วนะคะก็ เข้าสู่เกม PB เลย เนาะ ก็ย่อคำมาจากว่า Point Blank ชื่อนี้แหละ แต่ มีใครออนไหม มีไม่มีไม่มี โชคช่วยแล้วกัน เนาะ ก็หาอะไรเล่นๆนั่นแหละ เหงา ห้องนี้เกลียนไม่เอา หาห้องเล่นสนุกสนุกเนาะ จะหาคน คุยด้วย ลองเนี่ย เนาะ ก็ไม่ได้เก่งหรอกคือแค่ แบบมาเล่นเฉยๆคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ซีเรียสอะไรมาก มันก็เป็นแค่เกมนะคิดซะว่าเล่นแบบ ทำใจ คือบางคนก็ติดแบบเข้าขั้นไม่ คือเข้าขั้นบ้าเลย อะไรทำนองนี้ เฮ้ยทำไมมันแหลกจังอ่ะ แปลกอ่ะ เฮ้ยแก แบบ แหลกจุง น่ะ แพ็คเชฟ ถูกระงับเนาะ ไอดีนี้ แหลก ดี ท้ายกระโดดนะ จบเลยชีวิตกู เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแค่นี้นะคะ แล้วนี่นะคะก็สามารถเข้าชมได้เนาะ แต่อันนี้กำลังทำรูปหน้าปกอยู่ ก็ไม่รู้จะถูกใจไหม เดี๋ยวนะ เขาผิดปะเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้เปิดบานเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันต้องขอครัวก่อนนะคะ นี่คือชื่อ channel ของเราเนาะ
อุ้ยเหี้ยเสกโคตรเฟี้ยวอ่ะ
Best InWorldClass
ว้าว
ชื่อย่อค่ะมาจากว่า
ไหนเสียงนักคอมกูไม่เห็นได้เลยควาย
ก็ให้มาตรฐาน
ตุยหมา 3,000เฟี้ยวสัตว์ตัวอะไร เฮ้ เดี๋ยวอะเดี๋ยวดิอ่ะกูซื้อแน่ มึงมีตังค์ถึงไงนี่ตัวเองอ่ะ
แบบเพื่อนไม่ค่อยมาเพราะว่า มันไอ้นี่กัน
ตัวนี้ก็ 3,000 เฟี้ยวเหมือนกันบาร์เตอร์ ที่มึงไข่ชวนกูดิรับดิชวนดิสัตว์
นี่กันไป นะ แค่นี้นะ